สามราศีที่มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั้น ในช่วงนี้สามราศีที่เราจะกล่าวให้ท่านได้รับรู้กัน ก็มีอยู่ว่าถ้าหากว่าท่านใดที่ผ่านเข้ามารับฟังในช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชคในวันนี้เราจะมาพูดถึงสามราศีที่ยิ่งใหญ่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมติดต่อเดือนสิงหาคมในช่วงที่ ดวงดาวต่างๆนั้นได้มีโคจรโยกย้ายกันอาทิเช่นในวันที่สองที่ดาวพระศุกร์นั้น เข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของวันที่สองเดือนสิงหาคมนี้นั้น จึงทำให้สามราศีนี้จะมีความที่เรียกว่าโดดเด่นอย่างแรงหรือว่าในเรื่องการเงินการงานความรัก และโชคลาภสามราศีนี้เรามารับฟังกันได้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีที่หนึ่งที่มาแรง ราศีที่หนึ่งนั้นก็คือราศีพิจิกตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะทำงานหรือว่าจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จทั้งนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย เป็นงานที่ท่านทำอยู่ประจำก็มีและยังมีงานเสริมเข้ามาอีกจะทำให้ท่านนั้นปวดหัวนิดหน่อยในเรื่องของการงานบางด้านนั้นอาจจะมีอุปสรรคในการทำงาน บางท่านนั้นอาจจะมีคนภายนอกที่เรียกว่าคอยจับผิดท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานในช่วงนี้ทำให้เรานั้นต้องมี สมาธิที่ดีในการทำงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างเราจะรับผิด ชอบด้วยตัวเองถ้าหากว่าเราทำงานผิดพลาดเราอาจจะมีโอกาสที่เรียกว่าตกงานได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาเพราะฉะนั้นต้องใช้สมาธิอย่างดี เราถึงจะเจอคนที่จริงใจกับเราในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำงานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกในเรื่องของการเงิน การเงินการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินท่านจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวของท่านบางท่านนั้นอาจจะไอ้นั่นหมดไอ้นี่หมด ก็จำเป็นจะต้องซื้อหรือว่าจำเป็นจะต้องหามาในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ก็รู้สึกว่าท่านอาจจะต้องจ่ายเป็นพิเศษก็ถือว่าไม่เป็นไรในเรื่องของการเงินท่านก็ยังมีเงินเข้ามาหาท่านอีกมากมายในช่วงนี้ ในเรื่องของ การเงินที่บางสิ่งบางอย่างนั้นที่ท่านต้องซื้อหรือว่าต้องซ่อมแซมในเรื่องของครัวเรือนก็ถือว่าเป็นการใช้จ่ายแบบธรรมดาเราก็ยังมีโอกาสที่เรียกว่า มีเงินหมุนเข้ามาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ไม่เป็นไรชาวราศีพิจิกในด้านของความรักในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังเป็นโสดอยู่ ก็จะเป็นโสด ไปอีกสักพักเพราะว่าในช่วงนี้ท่านยังติด การที่เรียกว่าเที่ยวกับเพื่อนบ้างติด ฝูงเพื่อนฝูงหรือว่า ติดการทำงานยังไม่พร้อมท่านก็อยากจะอยู่คนเดียวไปก่อนแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ถือว่าในช่วงนี้การทำ ครอบครัวของท่านนั้นก็มีความสุขดีจะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันในด้านของสุขภาพก็ มีในเรื่องของคนที่สูงอายุให้ท่านระมัดระวังบางทีบางครั้งนั้น อาจจะมีการปวดหัวตัวร้อนปวดท้องหรือว่าปวดน่องปวดขาอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมดา สำหรับท่านที่สูงอายุ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ขอให้ท่าน จงมีความสุขกันทุกคนไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านมีความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านนั้น จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าสรุปได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีของชาวราศีพิจิก เป็นราศีที่หนึ่งเรามาดูราศีที่สองกันบ้าง ราศีที่สองนั่นก็คือราศี กรกฎ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมติดต่อกับเดือนสิงหาคมนี้ในช่วงนี้ ในเรื่องราศีของท่านนั้น ในช่วงนี้ จะมีงานให้ท่านทำอย่างมากมาย แต่เป็นงานที่ จำเป็นก็มีหรือว่างานที่เร่งด่วนก็มีท่านจะต้องรีบทำให้เสร็จในช่วงนี้บางท่านก็อาจจะต้อง ออกไปทำงานอีกอย่างหนึ่งหมายถึงว่าบางคนบางรายอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด เพื่อไปดูแลงานของตัวหรือว่างานคนอื่นที่สั่งให้ตัวเรานั้นไปควบคุมหรือว่ารับคำสั่งมาจากเจ้านายอันนี้ท่านก็ต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าออกไปนอกสถานที่ท่านก็ทำให้เรียบร้อยก็ถือว่างานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะเป็นผลเอ่อเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น ไม่มีการติดขัดอะไร บางท่านที่ทำงานส่วนตัวอาจจะมีการ เกิดการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกันก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการชาวราศีกรกฎในช่วงนี้อาจจะ ได้เลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้ทำงานที่ดี และจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านทำทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ ก็ถือว่าชาวราศีกรกฎ จะมีลูกน้องค้าขายอีกมากมายจะมีคนเข้ามาอุดหนุนรวมทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่อีกมากมายท่านที่อยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนั้นในช่วงนี้ต้องดูกันให้ดีๆในช่วงนี้อาจจะมี คนที่เรียกว่า แอบเข้ามาตีสนิทหรือว่ามาพูดมาจาจะทำให้เราหลงไหลหรือว่าจะทำให้เรานั้นหลงเขาก็จะ ต้องระวังกันก่อนในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าไวเกินไป มิฉะนั้นเราอาจจะผิดหวังหรือว่าเราอาจจะพบกับคนที่ไม่ดีก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้ตัวของเรานั้นก็เปรียบเสมือนดอกไม้ส่งกลิ่นกระจายหอมไปทั่ว ก็จะมีคนหมายปองกันมากมายเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้ให้ดีให้เลือกดูให้ดีสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ให้ท่านระวัง การที่เรียกว่าเข้าใจผิดซึ่งกันและกันอาจจะพูดจาไม่ตรงกันหรือว่าคอยจับผิดอันนี้ให้เราหูหนักๆเข้าไว้การพูดการจานั้นบางทีบางครั้งนั้นอาจจะไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้ ให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก ของท่านบางคนบางคู่ก็มีความราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรทางนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านจะเป็นโอกาสที่ดีจะมีความสุขอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะทำอะไรให้ท่านทำให้ดีๆในช่วงนี้ ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน ต่อมาเรามาดูราศีที่สามกันบ้าง ราศีที่สามนั้นก็คือราศีเมษจะเป็นราศีที่โดดเด่นและมีอำนาจมีวาสนาในช่วงนี้ตั้งแต่ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างหนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงจาก ที่เราเคยทำอะไร นั้นเคยล้มเหลวแต่ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของเราก็จะกลับมาดีขึ้น อย่างที่เห็นได้ชัด สองคือการเปลี่ยนแปลงในด้านของการงานในช่วงที่ผ่านมานั้น ชีวิตของเรานั้นมีความล้มลุกคลุกคลานมาตลอด แต่ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น ก็จะดีขึ้นเราจะมีงานเข้ามาหาเรามีทั้งงานหนักงานใหม่และก็งานเก่า จะมีเข้ามาหาตัวเรา ถ้าหากว่าเราเป็นผู้รับเหมาในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาเราตลอดถ้าหากว่าเราเป็นคนงานที่เรียกว่ารับจ้าง เราจะต้องออกเดินทางไปตามต่างจังหวัดหรือไป ทำงานต่างสถานที่ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นต้องใช้ความอดทนเราถึงจะมีเงินมีทองและประการที่สามในด้านของการเงินนั้น ในช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าการทำงานของเราดี เราก็มีเงินติดตามมาอย่างสม่ำเสมอ งานทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นเราก็จะได้ผลประโยชน์ที่ดีโดยที่ท่านจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาขอหยิบขอยืมตัวเราก็เป็นไปได้ในเรื่องในเรื่องนี้บางท่านก็ชวนเราไปลงทุนร่วมกับร่วมกับเขา แต่เราก็ยังไม่ค่อยอยากจะร่วมด้วยเพราะฉะนั้นให้ท่านทบทวน ให้ดีเสียก่อนก่อนที่เราจะรับปากรับคำเขาไปในช่วงนี้การที่มาชวนเราไปเข้าหุ้นเข้าส่วนนั้นแต่หากว่าเราไม่มีความรู้อยู่บ้าง ก็อย่าไปร่วมทำกับเขา เราอาจจะเสียเปรียบเขาก็เป็นไปได้เขาอาจจะมาหลอกลวงเรา ให้เรานั้นใจหนักๆเข้าไว้ ก็จะไม่เสียอะไรในช่วงนี้ ประการที่สี่ในด้านของความรัก ในช่วงนี้ถ้าหากว่าชาวราศีเมษนั้น ยังเป็นโสดอยู่ก็ขอให้ท่านดูใจกันไปก่อน แต่พอถึงในช่วงของเดือนสิงหาคม ไปแล้วค่อยตัดสินใจหลังจากนั้น ความรักของท่านจะโอเค ถ้าหากว่าท่านมีคู่กันอยู่แล้วในช่วงนี้ ก็ อาจจะต้องระมัดระวังการกระทำของคนที่อยู่ใกล้ตัว อาจจะพูดจาทำให้ครอบครัวของเรานั้น ต้องผิดใจกันก็ได้ แต่พอพ้น เดือนกรกฎาเข้าสู่เดือนสิงหาคมนั้น ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาครอบครัวของเรา ประการที่ห้าในด้านของโชคลาภในช่วงนี้ ก็พอมีถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชค ก็ควรจะเป็นวันเสาร์ จะเป็นการที่เรียกว่าดีให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นการดีอาจจะได้โชคได้ลาภก้อนโตก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ อาจจะมีโชคมีลาภมาจากคนทางไกล ก็เป็นไปได้ก็ขอให้ท่าน ทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังกันไว้บ้างก็จะเป็นการดี ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ท่านได้กรุณาติดตาม รับฟังคลิปของเราทั้งสามคลิปนี้มาจนจบก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีกันทุกคน ราศีที่โดดเด่นที่เรากล่าวไปสามราศีนั้นก็คือ ราศีที่หนึ่งคือราศีพิจิก จะเป็นการโดดเด่น และราศีที่สองก็คือราศีกรกฎ ก็เป็นราศีที่ดีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีที่สามนั่นก็คือราศีเมษ สามราศีนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีของเดือนกรกฎาคมติดต่อเดือนสิงหาคม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านรับฟังคลิปของเรามาจนจบในวันนี้ ก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ โปรดกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีก เราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังและรับชมกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีนึกคิดอะไรให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคน ครับเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี